อีกแล้วทุกคนไปเจอสูตรหนึ่งมาคือทุกคนเขาบอกว่าสูตรตัวนี้เป็นสูตรป้องกันพื้นไม่เหนียวพื้นไม่มันแล้วก็ป้องกันมดแมลงด้วยค่ะทุกคนใครที่ถูบ้านแล้วเจอปัญหาเดียวกันลองมาใช้วิธีนี้ค่ะมีไปเจอมาคลิปหนึ่งเขาบอกว่าให้ใช้เป็นน้ำยาล้างจานค่ะทุกคนยี่ห้ออะไรก็ได้หนึ่งช้อนแล้วน้ำส้มสายชูสองช้อนค่ะทุกคนแล้วก็มีจะใช้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะทุกคนอีกสองช้อนตัวนี้คือเพิ่มความหอมให้กับพื้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าสูตรนี้ที่เขาใช้กันเยอะมีคลิปทำมาหลายคลิปแล้วค่ะทุกคนเขาบอกว่าได้ผลจริงเดี๋ยววันนี้มีจะมาลองค่ะทุกคนแล้วก็จะ
ก็ สอง
feedback ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่มีผสมเสร็จก็เดี๋ยวจะลองถูพื้นเลยวันนี้ที่มีใช้จะเป็นถังปั่นมาพร้อมไม้ถูแบบนี้ค่ะทุกคนก็จะง่ายในการผสมน้ำยาค่ะทุกคนมีจะผสมน้ำยาตัวนี้ที่เป็นน้ำยาที่จะใช้ถูพื้นในรอบนี้ก็คือลงถังปั่นตรงนี้เลยจะผสมลงตรงกลางตรงนี้และจากนั้นผสมน้ำยาเรียบร้อยมีจะเปลี่ยนผ้าม็อบก่อนค่ะทุกคนเพราะผ้าม็อบตัวนี้เป็นผ้าสำรองที่ให้มาในชุดนี้เลยค่ะทุกคนคือด้วยความที่ผืนแรกมีใช้ไปนานแล้วค่ะทุกคนเลยอยากจะลองสูตรใหม่ที่มาใช้ถูพื้นทำให้พื้นเหนียวก็เลยจะต้องเปลี่ยนที่เป็นผ้าถูพื้นที่แถมมาตัวนี้เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะทุกคนซับน้ำดีแล้วก็ถูพื้นดีด้วยจากนั้นก็จะไปลองถูกันเลยค่ะทุกคนตัวนี้เป็นไม้ถูพื้นที่มาพร้อมถังปั่นและตัวถังปั่นตัวนี้มาพร้อมถังที่สามารถแยกน้ำดีน้ำเสียได้ค่ะทุกคนเราสามารถเอาม็อบไปปั่นในถังนี้ได้เลยแล้วก็ skill ในการปั่นของถังนี้คือจะปั่นเป็นปั่นน้ำก็คือให้เรากดลงสุดแล้วปั่นเป็นผ้าเปียกจากนั้นก็คือยกขึ้นมาหนึ่งระดับค่ะทุกคนจะเป็นฟังก์ชันในส่วนของการปั่นหมาตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆทุกคนเป็นไม้ถูพื้นที่มาพร้อมถังปั่นและก็ยังในกล่องมีผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้ด้วยสองผืนค่ะทุกคนใครจะลองไปถูบอกเลยว่าสูตรนี้ได้ผลค่ะทุกคนแล้วก็ใคร
ส่วน